สวัสดีค่ะ Keto by พุงกะทิจังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้จะมาทำคุกกี้ชาเขียวมัทฉะแท้ของญี่ปุ่นนะคะ ก็จะประกอบด้วย ชาเขียวมัทฉะค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตัวนี้เป็นน้ำชาเขียวของอาหรับนะคะ แม่ปูจะใส่ 2 ช้อนโต๊ะ เนยแท้ค่ะ 1/4 ของกล่องนั่นแหละค่ะ กะเอาอุ่นเวฟก่อน เสร็จแล้วสารให้ความหวานแม่ใช้ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ผงวานิลา 1 ช้อนโต๊ะ ตัวนี้เป็นวีทกลูเตนนะคะ แม่ใช้ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนแป้งอัลมอนด์ใช้ 6 ช้อนโต๊ะนะคะ กะเอาอะค่ะ ทุกอย่างแม่กะเอา แม่ไม่ซีเรียส เทเลย คลุกเคล้าเลยค่ะ ถ้ารู้สึกว่าใช้ไม้พายพอเหมาะแล้วเราก็ใช้มือได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ ให้มันเข้ากันนะคะ เข้ากันเลย ปั้นเลยค่ะ ง่ายๆ ปั้นแบบนี้ ทำง่ายๆค่ะ ไม่ต้องไปทำยาก นี่เป็นตัวอย่างนะคะ อย่าลืมวอร์มเตา 15 นาที ไฟบนล่าง ไฟบนล่างนะคะ อย่าลืม 200 ค่ะ เตรียมเข้าเตา แค่นี้ก็ได้คุกกี้ชาเขียว มัทฉะคีโต ในแบบสาย healthy นะคะ ตอนนี้แม่กำลังวอร์มเตา พูดง่ายๆ แม่ทำคุกกี้อย่างอื่นอยู่ค่ะ Enjoy นะคะทุกคน